โอ้แย่ กิ้งไม่ได้จริงๆไม่มีกิ้ง โอ้มองไม่เห็นบล็อกเลยนะพลาด กินยาดีกว่า โอ้โดนสองพอดีนะไกลไม่พอ เออ ต้องนานไหมอ้าว บทแล้วเจอเลย ตั้งแต่เกมไม่มีเสียงแล้ววะเนี่ย ปิดผิดอันเหรอ ไม่นี่ อ้าวเกมกาก <laughs> ไม่มีเสียงแล้วอะ ตัดคลิปก่อนแล้วกันนะโยนพิษเล่นทำไงไม่บล็อกด้วยโอเค ต่อไปเบบี้เกียว อืม ตีแล้วมือไม่ลั่นไป อืมกายจิตเลยฮะ โอ้ยังโดนว่าเขายังตัวทองจากการโดดลงมาอยู่นะ ยาวเลย เสียดายจัง ค่อยมีปผนึกด้วยนะ บล็อกไหม เอ้ากูทำอะไรเนี่ย เร็วไป ไม่เป็นไร ไม่หลุดวะ ได้ไงวะเนี่ย ว้าว กายและจิตเลยฮะ ลอยละ ยังไงอันนี้ก็ลอย ลอยจ้า แรงอยู่นะ มีปลดผนึกแล้วด้วย ทำไงเดีย เอาหนึ่งปลดคอฟฟี่ดีไหม ไม่เอาอะ ลอยไปเลย ปลดหนึ่งมา ปลดได้แล้ว บล็อก ไม่บล็อก ตึงจังเราอะ กิ่ง <laughs> หลบพาสซีฟเขานะ กิ่ง ปลด พุ่งใส่ โอเค ก่อแตก ตี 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 งัด ตี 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 สอง ตี ตี ปั่นแห้งออก ตึง หนึ่ง พุ่ง โอเค <laughs> อ่า เดี๋ยวผมขอรีก่อนนะ ไม่มีเสียงเกมนะ ปิ่นนะครับ คนนี้คือผมไม่เคยชนะเขาเลยนะ เจอเขามาสามเกมแล้ว โดนเขายำแบบ perfect win ไปสองเกมเลยนะ เรายำทอบอคนนี้ยำเรานะ <laughs> คนนี้คือโยนพิษมั่วไม่ได้นะ เล่นแบบฉลาดนะ นะ อืม ต้องปลดนะ ไม่ค่อยอยากโดนเขาลอย โอ้ ตัดสินใจต้องหนแล้วว่ะ จะเอาเกินมาละ กูตุย ไม่น่าเสียปลดง่ายงั้นเลย น่าจะยอมโดนลอยไปเลย แต่ damage ก็หนักไปอ่ะ อือหือ เนี่ย ต้องรอปลดเนี่ย พลาดดิ ปลดยัดหนึ่งเขานะ ปัญหาคือเขาก็มีปลดแล้วอะ หลอกเขานะเมื่อกี้นี้ ไม่กิ้งออกไม่อะไรนะ ออกเลยฮะ คนนี้ดุจริงนะ <laughs> อืม เล่นเป็นที่คิดมาเหมือนกันเพื่อน เอาหลุดกดดันเฉย อ๋อ โอเค เขาเดินเข้ามา skill สองพอดีถ้าผมไม่มีอะไรจ่ายเขาเกาะเขาไม่แตกด้วย บล็อกไว้ก่อนครับกันเดี๋ยว เขาไม่หนีด้วยกิ้งไปโอ้ตายและกิ้งไปโดน skill ลงพื้นเขาพอดีนะ อันนี้แย่นะอันนี้เราแย่นะโดนเอาเพย์อีกรอบแล้ว เฮ้ยอ๋อ จาก passive ลืม passive เองไปเลย ปรากฏ อ๋อเรา passive เด้งมาแล้วนะ อืมจะได้เล่นไหมสิบวิถ้าไม่ตายก่อนน่าจะสู้ได้อีกนะ แต่ไม่มั่นใจว่าจะไม่ตายหรือเปล่า โดน full combo ไม่รอดละ ลอย แล้วเราปลดทำไมวะโอเคปลดละ คิดดีๆก่อนจะทำอะไร โอ้ไปพุ่งใส่ตอน skill หนึ่งเขาพอดีนะ โอเคคู่ต่อไปเลยฮะ ไม่ชนะคนนี้เลยนะเนี่ยดุจริงดุจริง โอเคล่มนะครับโอ้เจอเพื่อนๆกันสักทีนะ หลันหลันคนแมน <laughs> ชื่อเท่เลย อืม โอ้พิษเลยอ่ะพิษด้วยอ่ะ แจกแจกกันมา มือเร็วกว่าไปบล็อก เขารู้นะว่าไม่ปลดนะ เอ๊ะรู้ป่ะเนี่ยว่ากูกลับเนี่ย <laughs> เอาละ อยากสองรอยเขานะแต่ไม่ไม่กล้าเสี่ยง กดกิ้งออกโอเค ตึงจำโดนไหม งัดโอเค damage เท่าๆกันเหรอ damage เท่าๆกัน ว่าเยอะกว่า damage เท่ากันแปลกเลย โอ้สวยมากช็อตนี้ ไม่ปลดนะ ไม่นับเวลาไว้ด้วยอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว ออกจ้ากิ้งจ้า สกิดทีนึงตึงไหม พุ่ง โหงัดเลยโอเค ไม่ต้มด้วยนะเอาวะจิตใจแน่ๆหล่นนะอย่างเงี้ย หล่นบอกแล้ว passive นะ อ๋อไม่ใช่ passive เมื่อกี้บอกในกลางอากาศเหรอกำนึกว่า passive นั่นน่ะ โอ้ my god ตึงปะเนี่ย เขาตึงนะ โอเคตึงจริงนะแย่ละ อ่ะสิ ไม่เด้ง อ่ะเด้งละ ตึง ไม่ยอมนะ พุ่งใส่ก่อนเลย ไม่มี skill จ่ายแล้ว โดนตึงละ ต้องปลดเลย ถ้าเกิดเขาพุ่งมาปลดเลยนะ ไม่ตามนะเอ้ย แปลก แปลกมาก ยังไม่มีตึง ไม่เป็นไรต้องเล่นละ โอเค ตึงขึ้น ปลดผนึกเขาก็น่าจะขึ้นแล้วนะ เอาไงดีวะ พุ่งเข้าไปเลย เบิร์ดเลยแล้วกัน ต้องปลด ตึง โอ้ ตาย โอเคครับ ไป อีกสักครู่หนึ่งนะ เพราะว่าต้องไปนั่งตัดคลิปฮะ เพราะว่ามันหาห้องแล้วตั้งเกือบสองนาทีนะ เอาเสียงเกมหายอีกแล้ว โอ้โห เกมกาก เออ เราค่อนข้างแพ้ดาบแดงนะ ถ้าเกิดเขา skill คม นกไหม ไม่นก ปลดเลย โอเค พิษ พอละ ไม่เล่นละ ปลดไปแล้ว เจอกันอีกที ห้าสิบสี่แล้วกัน บล็อกไหม ไม่บล็อก นกลงหัว ปลด ได้ สองร้อย โอเค อุ๊ย แย่ ออกเลย ออกเลย โอเค ปลด ห้า เรียบร้อย นิ่ม ช็อตนี้ ตึง เรียบร้อย สี่ขึ้นทันไหม ทัน โอเค ลอย ยัง ให้เขาใช้ skill โอเคครับ บาท ปลดเลย หนึ่งไว้ งัด โอเค สามรอย ไป จบฮะ เอ้า แล้วทำไมกูไม่ทุ่มวะ กูทำอย่างนั้นไม่ทำไมอ่ะ เอ้า เขายอมยัง ยังไม่ยอมนะ ใจดี ไป ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ